สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ คุณแม่ก็จะเข้ามาเก็บผักหวานนะคะ นี่ไง อยู่ตรงในบ้านนะคะ นี่ ผักหวาน โอ้โห นี่นะคะ ผักหวาน สวยงามมากเลย ถ้าน้องอั๋นไม่ตัดนี่ โอ้โห เต็มต้นนี่ก็เยอะอยู่นะคะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะคะ นี่นะคะ เก็บผักหวานกัน นี่นะคะ FC โอ้ สวยมากเลยค่ะ แบบพอดีนะคะ ยาวพอดีพอดีเลย เก็บง่ายๆด้วย สวยมาก จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเก็บบ่อยๆ ไม่แน่วันนี้ลมพัดลมเพอาจจะไปถึงจำปาดงนะคะ จะไปตามหาอะไรนะ เขาเรียกว่าเห็ดเผาะมันออกแถวโซนไหนเนี่ย พ่อนิ่มก็อยากจะชวนไปหาอยู่นะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ แถวบ้านเรานี้ฝนไม่ตกแรงค่ะ ยังไม่ออกนะคะ ก็รอลุ้นอยู่ว่าวันไหนมันจะออกนะคะ ก็โอ้ ใจจดใจจ่ออยากจะไปหา นี่นะคะ โอ้ย สวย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 เลยนะคะ นี่เก็บเก็บกัน เก็บไว้ ถ้าเอาไว้นานมันก็จะแก่นะคะ ก็เลยต้องเก็บก่อน นี่ ไม่แน่อาจจะลมพัดลมเพไปถึงจำปาดงนะคะ วันนี้ จะเอาไปฝากน้องเมย์ เพื่อนชอบนะคะ ผักหวาน เห็นบอกว่าผัดนะคะ ผัดอร่อยว่านั้นนะคะ FC ก็เดี๋ยวเก็บซะหน่อย เก็บไปไว้ อือหือ เข้ามาแล้วออกไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย อ้วน โอ้ย นี่นะคะ เก็บก่อน ลุยลุยลุย สายแดดร้อน โอ้ มีงานอะไรกันเนาะ ค่ะพ่อนิ่มก็ไปหาหน่อไม้หวานมาเรียบร้อยนะคะโอ้ไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ย เพราะว่าเราเพิ่งสับไปกับป๋าแดงใช่ไหมพ่อ
เมื่อวานก่อน
อ้าวยังได้อยู่เนาะนี่โอ้ยนะคะ ต้มให้สุกเรียบร้อยนะคะนี่เป็นหน่อไม้ หวานนะคะเพชรน้ำผึ้งนั่นเองนะคะโอ้ ได้อยู่ได้อยู่นะคะเนี่ยกำลังเดือดพอดีเลย
ไว้กินเที่ยง
นี่นะคะ
ได้แต่เที่ยงครับ
โอ้โห หน่อไม้หวานหวาน เดี๋ยวเดือดอีกไม่นานนะคะก็จะสุกแล้วนะพ่อ เพราะว่าหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้หวานนะคะไม่มีสารอะไรนะไซยาไนด์ใช่ไหมพ่อเขาว่านะ
ยังไง
ไม่มีสารไซยาไนด์นะ FC กินดิบก็ยังได้อร่อยมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูตั๊กแตนก่อน ไปดูตั๊กแตนนะคะพ่อนิ่มให้ย่านะคะเมื่อวานนี้เยอะมากเอามาเป็นล้อนะคะ พ่อนิ่มบอกว่าหญ้าเยอะนะคะตั๊กแตนจนยอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงอยู่ยังไงกินยังไงนะคะ นี่นะคะเราดูด้านนอกนะคะทุกคนเนี่ยไต่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยอยู่เลยนะคะโตแล้วนี่ โอ้โหป๊าดนะคะเนี่ยด้านบนด้านบน มองมาเห็นชัดแจ๋วเลยนะคะเนี่ยเป็นแถวอยู่ เขาทำอะไรกันนี่ โดดร่มหรือเปล่าเดี๋ยว หยดลงติงติงติงเลยนะคะ FC นู่นนู่นนู่น โอ้ตั๊กแตนโดดร่มนะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวจะให้ FC ส่องดูด้านในนะคะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหโหนตัวเลยนะคะเนี่ย พากันโดดร่มจิ้วจิ้วจิ้วเลย พูนพูน ร่วงลงมาร่วงลงมา โอ้โห ฝึกนะคะ <laughs> ฝึกโหนตัว นี่นะคะ ทุกคนดู เขาเกาะกลุ่มแบบนี้แล้วก็ ทิ้งตัวลงมาเฉยๆเลยนะคะ นี่ นี่ เอา ไม่กลัวเจ็บเลยนะคะ เพราะว่าด้านล่างจะมีหญ้านะคะให้ <laughs> โอ้ย ป๊าดเก่งมากเลยนะคะ เนี่ยมีความสามารถมากเลย โหนตัว ก่อนป๊าด เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูภาพเล็กๆนะคะนี่ โอ้โห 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 สุดยอดเลยนะคะ ทิ้งตัวลงมาเรื่อยๆ นู่น ตรงนู้นก็ ทางนู้นก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย โอ้โห นะคะ เต็มเลย นี่ เยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ยิ่งใกล้เลย โอ้โห เพียบนะคะ เป็นแถวไต่เยอะแยะเยอะแยะเลย เดี๋ยวคุณแม่สังเกตดูมดมีหรือเปล่าวันนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วนะคะนี่ คุณแม่ก็น่าจะได้เข้าไปเก็บนะคะ ขี้ตั๊กแตนออกก่อน อันนี้หญ้าเยอะเกินไปรกรุงรังนะคะ ก็จะได้เข้าไปเคลียร์อยู่นะคะ เนี่ย ประท้วงหญ้าเหี่ยวหรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะคะ ว่าจะเอายังไง <laughs> สวยมากเลยค่ะนะคะ ดูใกล้ๆยิ่งงาม ตัวตั๊กแตนนะคะ เนี่ย เขาก็จะอยู่เป็นแถวเป็นเกาะเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ นี่จะออกทาง หน้ามุ้งละ เยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะ ไต่ขึ้นมีแต่ตัวสวยๆ นี่นะคะ เป็นปีกแล้วนี่ เริ่มมีปีกแล้วนะคะ นี่หนึ่งตัวนะคะ มีปีกแล้ว น่าจะออกครั้งแรกนะคะ อันนี้มีปีกแล้วเนี่ย พ่อพญาตั๊กแตนนะคะ ถ้าตัวเล็กก็จะเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ ก็นี่แหละค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า